ไปไงมาไง พระเอกหนุ่มสุดฮอตโผล่ร่วมแสดง เภตรานฤมิตทำเรตติ้งพุ่ง เป็นละครอีกหนึ่งเรื่องของช่อง เจ็ด เอช ดี ที่มีแฟนคลับคอยติดตามเกาะขอบจอรอดู อย่างเรื่อง เภตรานฤมิต นำแสดงโดยคู่จิ้นสุดฮอตอย่างมุกดานรินทร์รักและไมค์ภัทรเดช ล่าสุด วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม เฟ้นเฟ้นต่างเซอร์ไพรส์สะอือกันยกใหญ่เมื่อ พระเอกสุดฮอตอย่างยูโรยศวรรษ ได้ปรากฏตัวในเรื่องด้วยรับบทเป็นนักแสดงรับเชิญในบทบาทของทูลกระหม่อมเจ้าฟ้าน้อย บุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์สมัยแผ่นดินที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ หลังจากที่ยูโรปรากฏตัวในเรื่องจากที่กระแสละครมาแรงอยู่แล้วก็ยิ่งเพิ่มความปังขึ้นไปอีก และละครพีเรียดก็เป็นละครเรื่องแรกของยูโรด้วย